สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 ทุกคน มาอีกแล้วนะครับ ฤดูกาล ออนไลน์ สำหรับนักเรียนชั้นม.1 ก็ควรจะเข้าไปฟัง คุณครูพูดนะครับเพื่อเราจะได้นำความรู้ ที่ได้จากการฟังนั้นนำไปปฏิบัติ นะครับ มันเป็นประโยชน์ต่อใคร ก็เป็นประโยชน์ต่อเรานั่นแหละ นะเพราะว่าเรามีความรู้เราก็สามารถที่จะนำไป ปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเองให้มี ศักยภาพนะครับยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้คุณครูสุดใจก็จะพูดถึงการออก กำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้ เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าสุขภาพเรา ถ้าเราไม่ออกกำลังกายก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอนะครับ การทำงานต่างๆมันก็ด้อย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ร่างกาย ในการทำ ก็จะอ่อนแอก็คือทำงานได้ไม่นานนะครับ ได้ไม่นาน ก็จะนั่งหรือว่าพักผ่อนไปเรียนอะไรก็ไม่ได้นะครับ ผลสุดท้ายก็สร้างความเดือดร้อนให้กับ ครอบครัว ชุมชนประเทศชาตินะ เอาเรามาดูนะครับความสำคัญของการออกกำลังกายนะครับ มันมีความสำคัญยังไงนะครับ สำหรับทุกคนควรปฏิบัติ ทำให้สุขภาพแข็งแรงทั้ง ด้านร่างกาย จิตใจ มีพัฒนาการทางด้านสังคม และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา อันนี้ก็คืออะไรครับคือก็ เกี่ยวกับการ ออกกำลังกายหรือสุขภาพของเรานั่นเองนะครับ การ ออกกำลังกายนั้นนะครับเราต้องให้เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อเสริมสร้างสุขภาพ และไม่เกิดอันตรายกับร่างกาย พูดง่ายๆก็คือเราต้องดูตัวเองด้วยนะครับว่า เราสามารถที่จะ เล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายประเภทนั้นๆได้ไหม เราก็อย่าไปฝืนถ้าฝืน มันก็ เป็นอันตรายต่อตัวเรานะครับ การออกกำลังกาย อย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องออกกำลังกายวันละ30 นาที นะครับ คือไม่ต่ำอ่ะ ไม่ต่ำกว่า30 นาทีนะครับ วันละ30 นาทีนี่ไม่ต่ำกว่า3 วัน ใน7 วันนี่เราก็ออก3 วันนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ฉะนั้นนักเรียนที่มาโรงเรียนถนอมศิษย์วิทยานะครับ ทางโรงเรียนเขาก็จัดวิชาพละให้ใช่ไหม ก็คือ1 วัน คือ1 วันก็ประมาณสัก30 นาทีกว่าจะลงมาวอร์มอะไรก็วิ่งนะครับ ถ้าทำได้ตรงนี้ก็คือ1 วันก็จบไปแล้ว อีก2 วันนักเรียนก็ไปหาเอาเองนะครับ หาเลือกเอาเองนะครับ การออกกำลังกาย จะต้องคำนึงถึงความถี่ ความหนัก ความอดทน และความถนัดของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ถนัด เราก็อย่าไปเล่นนะครับ ถ้าเราเล่นก็จะเกิดอันตรายได้อันนี้ก็คือการออกกำลังกายนะ นี้เรามาดูการเลือก ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยพิจารณาตามความเหมาะสมดังต่อไปนี้ ดังต่อไปนี้ ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่ง อายุ ตอนนี้ม.1 อายุเท่าไหร่ครับ10 กว่าปีใช่ไหม อายุ วัยต่างๆนะครับความพร้อม ทางด้านร่างกายไม่เท่ากัน ใช่ไหมนะอายุ อย่างครูสุดใจก็อายุมาก จะให้ไปวิ่งเตะฟุตบอลกับนักเรียนชั้นม.1 เตะไป800 ชาติก็ไม่มีวันชนะใช่ไหมล่ะเพราะว่าอายุครูมันเยอะนักเรียนมีความคล่องตัวกว่านะครับ ต่อไปสภาพร่างกาย นะเห็นไหม ก่อนจะเลือกการออกกำลังกายต้องดูสภาพร่างกายของ ตัวเองก่อนนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ มันเหมาะไหม มันเหมาะกับตัวเองไหม ครับ ถ้ามันไม่เหมาะเราก็หาอย่างอื่นทำนะครับอันนี้ก็คือ สภาพร่างกายนะ นอกจากสภาพร่างกายแล้วนะครับก็คือความถนัดความชอบ นี่สำคัญนะ การออกกำลังกายเนี่ยความถนัดความชอบ บางคนครูขาหนูไม่ถนัดสักอย่างเลยแต่ว่าถ้าเราไม่มีความถนัด เราคิดอยู่ในใจว่าเราชอบอะไร ถ้าเราชอบนะครับเราก็ไปฝึกทำนะ ก็จะมีความสุข ถ้าเราได้ฝึกทำนะครับคือทำในสิ่งที่เราชอบเราจะมีความสุข และทำกิจกรรมได้นาน อย่างนักเรียน ชอบคุยกันในห้องเรียนเวลาครูสอนเนี่ยไหม มีความสุข ก็คุยกันได้นานนะครับ คุยกันจนครูจะเบื่อนะครับอันนี้ก็คือความสุข การออกกำลังกายก็เหมือนกันนะฮะ ต่อไปก็คือความ สะดวก นะ การเลือก การออกกำลังกายเนี่ยความสะดวก คือมันง่ายๆนะพูดง่ายๆ สะดวก เวลา ได้ไหม สถานที่ได้ไหม ค่าใช้จ่ายล่ะมีไหม อันนี้เราต้องถามตัวเองนะครับ บางที ความสะดวกมี สถานที่ไม่อำนวย นะครับ บางทีความสะดวกมีเวลามี สถานที่มี แต่มีค่าใช้จ่ายอันนี้ก็ ต้องไปคิดละนะครับเราก็ต้องเลือกนะครับ นะว่าจะออกแบบไหนนะครับ ต่อไปก็คือฐานะครับ นี่ฐานะนี่สำคัญนะบางที นักเรียนบางคนก็อยู่ในฐานะที่ ค่อนข้าง จะลำบากใช่ไหม ตอนเย็นก็ตกไปตอนเย็นก็เลิกเรียนไปก็ไปช่วยพ่อแม่ทำงานเนี่ย โอกาสที่เราจะไปออกกำลังกายก็ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีนะ อันนี้เราก็ วกกลับไปดูที่ว่า เวลาเรามีไหมเราควรจะใช้สถานที่ใดนะ แล้วก็การออก หรือว่าการเล่นกีฬานั้นน่ะ มันมีอุปกรณ์ในการเล่น ที่แพงไหมนะ ถ้ามันแพงเกิน เราก็อย่าไปเล่นนะครับเราก็ไปหาเล่นที่มัน ไม่ใช้อุปกรณ์หรือใช้อุปกรณ์น้อยๆนะครับในการออกกำลังกายนะครับ สำหรับครูสุดใจแล้วก็วิ่งนะฮะวิ่งประมาณสัก30 นาที20 นาทีนะ พอนะครับวิ่งทุกวันนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับหลักการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตอนนี้หลักการนะหลักการ เราจะมีหลักการยังไงในการออกกำลังกายนะครับ หลักการแรกก็คือพอใจ เราพอใจไหมสะดวกไหมสบายใจไหม มีคนบังคับไหม แล้วก็ปล่อยวางอารมณ์นะ แล้วก็ออกกำลังกายที่ตนชอบ อันนี้ก็คืออะไรครับ หลักการนะหลักการไม่บังคับปล่อยวางอารมณ์สะดวกสบาย คือมีความสบายใจนะครับเราไปออกนะของ บ่อยๆนะอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์เห็นไหม 3-5 ครั้งครูบอกว่า นักเรียนมาแล้ว1 ชั่วโมงกับเรียนพละใช่ไหม นักเรียนก็ไปหาเอาอีก2 ชั่วโมง ก็คงจะทำได้นะ แต่ว่าถ้านักเรียนไม่ฟังครูพูดก็ไม่สนใจออกกำลังกายก็ไร้เป้าหมายไร้จุดประสงค์ออกไปอย่างนั้นแหละนะครับ มันก็ ไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ จะไปพัฒนาสุขภาพของเราอย่างไงก็ไม่รู้ออกไปซื่อๆอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ต่อไปก็คือความหนัก หนักพอคืออะไรครับความถนัด ความเหนื่อยในการออกกำลังกาย แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกวิงเวียนศีรษะนะครับพวกนี้ก็คือ พอหยุด นะครับอย่าไปฝืนนะคือหนักพอนะครับ คือหนักโอ้ รู้แล้วว่าแน่นหน้าอกนะหายใจไม่ออกนะ วิงเวียนศีรษะนะพอนะครับ อันนี้การออก ไม่น้อยกว่า20 นาทีนะ การออกกำลังกายนี่ ทำได้ไหมครับ20 นาทีสำหรับชั้นม.1 ครูว่าคงจะนานพอดูอ่ะ20 นาที อบอุ่นร่างกาย 5-10 ก็เลือกเอานะครับ ผ่อนคลายหลังจากออกกำลังเสร็จแล้วเราก็มาผ่อนคลายตัวเองนะครับ ก็ประมาณ 5-10 นาทีแล้วก็หยุดนะครับอันนี้ก็คือ หลักการออกกำลังกายนะครับนะ สำหรับ คลิปนี้ ก็มีประโยชน์ก็คืออะไรครับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ แล้วก็ให้รับทราบถึงสภาพของตัวเอง สภาพของการไปเล่นกีฬานะครับ สภาพที่ จะใช้เวลาไหนนะครับ จะออกกำลังกายวันละกี่นาทีก่อนออกกำลังกาย ควรจะอบอุ่นร่างกายประมาณกี่นาทีหลังออกกำลังกายแล้วควรจะ อบอุ่น ร่างกายอีกทีก็ประมาณ 5-10 นาทีนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพได้อย่างมีความสุขนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ